วันนี้เสนอเมนูเยอะแยะเลยนะคะ
อ่อมกบจ้ะอ่อมกบใส่บักบวบ ใส่ผักแค่ อันนี้ฝีมือยายหน่อยจ้ะแซ่บแซ่บ
ยายหน่อยอ่อมกบมาเด้อจ้าแซ่บๆ อันนี้ก็สิเป็น แกงหยังนี่แม่
แกงไก่ใส่หยวก
แกงไก่ใส่หยวก อันนี้เป็น
อันนี้
แกงบวบใส่ปลากับตำบักหุ่ง
บักบวบ บักบวบ บักบวบอยู่สวนน้ำฝนปลาเฮางามบักคัก อืม หวานแซ่บครับ แซ่บแซ่บ อืม อร่อยดี
ยายแซ่บบ่
แล้ว
แต่ว่าอันนั้นแซ่บ
แซ่บทุกอย่าง เพราะมันเรามันแซ่บมันอะ ว่ายังน้องเห็นได้กินแซ่บตัวนี้แม่ว่ามันแซ่บตัวแม่ตรงนี้อะไรกับฝีมือกันวะเพราะเชฟกระทะเด็กตัวนี้นะ นายยังเคยได้กินแซ่บแต่ว่า
ก็จะเสาร์วัด
กินข้าวนำอีแม่ทุ่งเด้อจ้า บ๊ายบาย
บ่ไปวัด
บ๊ายบาย